น่าvlogอะ
วันนี้พี่ Mob ได้รับสายสำคัญนะครับจากเพื่อนสมัยมหาลัยเลย เพื่อนทำบริษัทสามารถทีกบูดผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอยู่ที่จังหวัดแพร่ คราวนี้ครับเขาไปรับดีลใหญ่จากเจ้าของวิลล่าที่เป็นชาวคาซัคสถานครับเขาอยากที่จะให้ไป renovate บ้านที่สมุย แล้วก็ไปคุยธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าของเราเนี่ยไปที่ประเทศคาซัคสถานครับ ซึ่งเพื่อนก็ต้องการล่ามแปลไปช่วยเจรจาทางด้านธุรกิจนี้ด้วยเผอิญมันเป็นวันเดียวกับที่พี่ Mob สอนสดนะครับ one day 15 เทคนิคต้องไปสอนทั้งวันครับ แล้วรีบกลับมาจัดของนะครับ เพื่อที่จะบินไปที่สมุย เช่นเคยครับ มันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เกิดเรื่องแล้วครับ ใบขับขี่หาย บัตรประชาชนหาย หายหมดทุกอย่างเลย แล้วพรุ่งนี้ต้องไปถึงสถานี
สนามบิน
พรุ่งนี้ต้องไปถึงสนามบินดอนเมืองเนี่ย ตี 5:30นะครับ พอดีอ่านมาครับ ถ้าบัตรหายแล้วมันต้องบินเนี่ย ต้องไปแจ้งความที่สน.ดอนเมือง เขาจะออกใบที่เป็นชั่วคราวอะครับ ให้เราใช้เดินทางเลยได้
แต่ที่จริงแจ้งที่ไหนก็ได้ที่คิดว่า
ใช่ใช่ใกล้ๆบ้านได้ แต่ตอนนี้มัน <laughs> กี่โมงแล้ว
เอาชัวร์เอาชัวร์
เอาชัวร์ไปก่อนดีกว่า ต้องรีบไปละ เดี๋ยวเจอกันสน.
อืม อืม
จริงๆ แล้ว เมื่อต้องขึ้นเครื่องบินภายในประเทศ หากทำบัตรประชาชนหาย สามารถใช้ใบขับขี่หรือพาสปอร์ตแทนได้ แต่ถ้าหายทั้งหมดแล้วอยู่สนามบินดอนเมืองแล้ว ให้ไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจดอนเมืองชั้น 1 ประตู 8 จะได้ใบแจ้งความเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ แต่จะผ่านหรือไม่ แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่อีกทีครับ ตำรวจบอกมา
อยู่สถานีตำรวจดอนเมือง แจ้งความเสร็จแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยก่อนวันบินนะ เจอพี่ตำรวจใจดีมากให้ข้อมูลดีมากนะครับ ประทับใจสุดๆ พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า จะต้องบินไปคนเดียวหรือเปล่านะครับป่ะกลับบ้านก่อน และตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ พอดีเพิ่งกลับจากสน.นะครับ หลังจากแจ้งความเสร็จ มองอะไรอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแม่เองจะได้บินไหมนะด็อบบี้พรุ่งนี้นี่ ด็อบบี้อยากให้แม่ไปหรือไม่ นี่นะครับ ข้าวมื้อแรกของเราด็อบบี้อยากกินเหรอยำมาม่าเซเว่นนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้า เดี๋ยวต้องออก ตี 5:30นะ รอรถมารับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสนามบินกัน ถึงสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ประตู 12 ครับ แต่คราวนี้ต้องไปถามตอนเข้าไปแล้วว่าเค้กไปได้หรือเปล่านะครับ ถึงแล้วครับ 12 สรุปต้องไปคนเดียวนะครับ ทำงานคนเดียว เหงาเลยนะครับ งานนี้
ไปไปกัน
รอเล่น เดี๋ยวต้องรีบไปที่เกต 14
สี่
เกต 44
อืม
กี่โมงนะ
6:15
6:12 รีบกินเถอะ เครื่องกำลังจะออกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันที่สุราษฎร์ ถึงเร็วมากนอนยังไม่เต็มอิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์เรือกัน นี่ ตอนนี้มารอรถมารับมาขึ้นเรือนะครับ ตอน 9:20นะครับ และตอนนี้เป็นเวลา 8:50 อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปเรือนะครับ ไปเรือกับรมระยราระ
ดูต้นไม้สวยเลยนะอุ้ย
อยู่ที่ท่าเรือนะครับ นั่งรถมาหลับยาวเช่นเคย ตอนนี้รอเรือนะครับ เรือนี้คือสมุย นี่นะครับ เรือเฟอร์รี่กำลังมารับ วาร์ปมาบนเรือนะครับ ได้นั่งในห้องแอร์นะครับ แต่ห้องแอร์ยังโล่งอยู่เลยนะครับ ต่อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราก็นั่งไปลงท่าเรือหน้าทอ ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าจะถึงเกาะสมุยครับ ได้เวลา ลงเรือเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสื้อบนเรือให้มันกลมกลืนบนเกาะสมุยนะ จริงๆนึกว่ามาเมืองนอกนะเนี่ย คนเพียบ ตรงอยู่ตรงที่ลงเรือเลย สังเกตดูมันมีศาลาสีน้ำเงิน และศาลาสีแดง เพื่อนมันไปรอศาลาสีน้ำเงิน กำลังวนรถมานะครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงครับกระเป๋า ได้
พร้อมได้ไหม
พร้อม
ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย ช้าไปหน่อยจังเลย ช้าไปหน่อยยังไง มา นี่ เรียกเขาว่าเสี่ยอ้ำจังหวัดแพร่
เสียบมือบอดบาง
เล่าให้ฟังสั้นๆหน่อยภารกิจพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันครับ
ที่สมุยนะครับล้างที่กรุงเทพไม่ได้ หลังจากล้างหน้าแปรงฟันแล้วทำอะไรต่อ
มีนัดคุยกับลูกค้า 11 โมงครับ ลูกค้าเป็นชาวคาซัคสถาน เขาจะคุยเกี่ยวกับไม้สักนะครับเราต้องดูก่อนว่าเราจะได้งานนี้ไหม ถ้าได้งานนี้ม็อบเอาไปเลย 500,000 กีบ
โครงการ กูไม่อยากเสียเวลาอีก2 นาทีกูเพิ่มแล้วว่า เดี๋ยวเราไปหาที่กินกันนะครับขับไปเรื่อยๆก่อนรอ2 โมงเข้าที่พักนะครับเค้กหาร้านให้อยู่
ร้านอาหารเหรอครับ
ร้านตัดผมครับผมมันเริ่มยาวแล้วช่วงนี้ มึงตัดด้วยไหม
อีกครึ่งชั่วโมงนั่นที่พักอ่ะ
วาร์ปมาชื่อครัวบางปอนะครับเรามารีวิวอาหารกันอย่างย่อนะครับน้ำแข็งเย็นได้มาตรฐานเดี๋ยวเราจะหาที่นี่ แค่วิวก็กินขาดแล้วครับ
เปิด
<laughs> พูดได้เยอะบอกยังไม่เปิดนี่ทีเด็ดเลยนะ
แต่ว่าจะแบบ ทำไมเรา มันไม่ทันวะเราทำยังไง
เวลาที่เรารอมาแล้วครับของกินเพียบเลยแต่ว่ามันมีอันหนึงมันแปลกๆนึกว่ากระท้อนแต่มันไม่ใช่ใครรู้คอมเมนต์ข้างใต้คลิปหน่อยไม่รู้กินไง กินไงวะ เรี
ปากหมอ
ยบร้อยมันเค็มเหรอเค็มเหรอ
ไม่รู้ยังไม่ได้กินเลย
หอมดีถ้าคนที่กินกะปินะเรียกว่าเคย
กินเสร็จแล้วครับกำลังกลับเข้าที่พักครับแต่ว่าต้องนอนก่อนวันนี้กาแฟกี่กระป๋องละ
กาแฟเบอร์ดี้2กระป๋อง M103
M100 ได้หลับตื่นหนึ่งนะครับ ที่ห้องมันมีแค่ปลั๊ก2ตาชาร์จโน้ตบุ๊กไม่ได้ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเซ็นทรัลสมุยซึ่งใกล้มากนะครับเมื่อกี้เปิด map มัน300 เมตรเท่านั้นนะครับ ไหนดูเซ็นทรัลซิ จริงๆเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับ ฝรั่งเพียบ ไม่มีคนไทย แล้วก็ส่วนใหญ่ฮิตไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะครับ เป็นสไตล์ชาวเกาะ จะมาซื้อปลั๊กพ่วงครับ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเตรียมซ้อม present กันพรุ่งนี้มีงานใหญ่ ว้ามาริมทะเลเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หาร้านคุยงานกัน
ยังไม่ถึงริมทะเล
ทะเล เดี๋ยวโชว์แต่พระอาทิตย์สวยมากเลย
ไหนพระอาทิตย์ตก
ไหนพระอาทิตย์นี่ด้านหลัง คนเต็มหาดเลยนะครับ ตอนนี้ ไหนคนนะ พูดไปเรื่อยอะม็อบ วันก่อนดีลงานนี่หัวต้องโล่งนะครับ เราเลยมาฟังเสียงคลื่นกันนะครับ นี่พระอาทิตย์เริ่มตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม present กับเพื่อนครับ
ก็ถึงกูคำนวณเป็นทศนิยม8ตำแหน่ง สมองนะ กูกดเครื่องคิดเลขคอมพิวเตอร์ ก็เลยรู้ว่าโลกมันไปไกล โชคดีเรา
ไม่แต่กูเร็วกว่า อันนี้กูคิดกูรู้เลยนะว่ามึงจะพิมพ์อะไรนะกูได้คำตอบแล้ว
ไปเพื่อนทำงานกัน
โอเคนะกูแต่งตัวชุดเลย
เบื้องหลังดีลใหญ่นะครับ
อ่ะต่อไปดูเบื้องหน้า
เบื้องหน้าเรียบร้อยครับพร้อมคาไม้เต็มที่ ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้าพอดี ยังพอมีเวลาครับ เดี๋ยวรอ search หาร้านก่อนกินใกล้ๆ มาจบที่คาเฟ่แห่งหนึ่งครับ เพิ่งเปิดคาเฟ่อมอนเซ อยู่แถวแถวทะเลนะครับอันนี้ก็ฝรั่งเพียบ
ทะเลอเมซอน
เนี่ยฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับ สั่งกะเพราไข่ดาวครับ อาหารยอดฮิต โหหน้าตึงขึ้นเยอะเลยว่ะ ปลาแข่ง
คนแบบ ผู้จัดการกูก็ไม่ใช่ว่าคน
ทำไงให้ไม่ให้เครียดไม่ให้ประสาทแดกไม่ให้คนในทีมทะเลาะกันน่าจะ
เกินเราไปอะไรเงี้ย
ไปเลย ไม่ได้ตั้งใจ
รอนานหน่อยแต่อร่อยมาก กินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินทางเข้ารถ เดี๋ยวว่าจะไปก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขานะครับ ไปวิลล่า นี่ ปิดดีลเรียบร้อยราบรื่น เมื่อกี้ เจอคนดีมากเลยนะ ตอนนี้เราได้คุยถึงโอกาสการนำเข้าส่งออกของไปที่คาซัคสถานด้วย เรื่องกฎหมายเรื่องช่องทางก็เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันอีกทีครับ แต่ตอนนี้ต้องพักผ่อนก่อนเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปร้านลับ ยกเขาออกจากอกเรียบร้อยนะ แต่เดี๋ยวรอสรุปงานปิดท้ายก่อน พรุ่งนี้ก็ค่อยเดินทางกลับนะครับมาจุดนี้นะครับ คาเฟ่ลับลับลับจริงนะ คือแทบมองไม่เห็นร้าน เป็นป่าดงดิบ สไตล์ร้อนชื้นนะครับ กินธรรมดาโลกไม่จำนะครับ นี่ดูวิวก่อน เผ็ดนะปีเตอร์จะเผ็ดนะ
ไหนหันหน้ามาหน่อย
สวัสดี
สวัสดีปีเตอร์
อุ้มกลับบ้านเจ้าของอยู่นู่น
อยู่นี่ของที่ร้าน
เอาละ <laughs> หรือว่าของฝรั่งเมื่อกี้
จะมาชนทำไมวะ
เฮ้ยของมานี่หน่อยบ้างดิ
เรียกดิ
เพิ่งไปเล่นโคลนมาเว้ย
เหมือนหมูเลยตอนแรกเรียกว่าหมู
โอริโอมาโอริโอ
แก้ว
มาพักผ่อนกินข้าวนะครับ เมื่อกี้คนคาซัคสถานเนี่ยเพิ่งรู้นะว่าเขาเหมือนกับเป็นกึ่งจีน แล้วก็กึ่งยุโรป แล้วก็กึ่งรัสเซียด้วยเขาดูแบบคุยง่ายดี หลักๆเขาสนใจงานปูพื้น เขาก็พาเราไปดูสถานที่ area ต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยเขา offer เรื่อง warehouse กับตัวโชว์รูมให้เราว่าเราจะเอาของไปโชว์ที่ประเทศเขายังไงดี แต่ที่น่าตื่นเต้นเนี่ยมันคือตอนที่ เราอะ offer เขากลับว่าอาจจะส่งคนอะไปสอนงานเขาที่นั่นเลย ไม่ก็ให้เขาส่งคนมาเรียนรู้กับเราก็ได้ มันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกัน น่าจะเป็นโอกาสกับประสบการณ์ใหม่ที่ดีเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดที่ Mob พูดมานี่ผมเป็นคนแปลให้ Mob ฟัง
อ๋อ ขอบคุณนะครับแปลแม่นมากเลยสนุก
เป็นล่าม
สรุป
ดีวันนี้
ก็โอเคครับ เจตนาที่เราเดินทางมาที่เนี่ย เพื่อเราต้องการที่จะเป็น partner เป็นคู่ค้าระหว่างกันนะครับ ถ้าเราเป็น seller เขาเป็น buyer แน่นอนครับ ผลประโยชน์มันอยู่ที่เราเต็มๆแต่มันไม่ใช่การทำธุรกิจในรูปแบบของผม แต่ถ้าในระยะยาวถ้าเราร่วมมือกัน กลายเป็นแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กัน เราจริงใจให้เขา ผมว่าอย่างน้อยก็ได้ความจริงใจกลับมาบ้างนะน่าจะเป็นความยั่งยืนในการทำธุรกิจมากกว่า
อันนี้ search จากเว็บไหนเนี่ย ดูดีนะ เหมือนแบบเชื่อเลยอะ เดี๋ยวแชร์เว็บไว้ใต้ลิงก์คอมเมนต์นะเว็บที่
ครับ
เว็บคำคม
เพื่อนเปิด
มีเลขบัญชีอยู่ใต้
อะนะ
<laughs> เว็บคำคมครับ มาที่หาดนะครับ หาดละไมตอนนี้ เงียบมาก เอาวิวมาฝากแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ